พูดไม่ค่อยเก่งขี้อายนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง อยากขายของแต่ขายไม่เป็น เดี๋ยวครูจะมาบอกวิธีการแก้ให้นะคะ เอาแบบง่าย ๆเลยนะ ให้คุณคิดว่าตัวเองกำลังไปเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าของคุณนะคะ อย่างเช่น สมมติตอนนี้ครูขายถ้วยรางวัลใช่ไหมเมื่อก่อนครูขายถ้วยรางวัลครูก็จะไปปรึกษาเขาว่าแบบตอนนี้มีปัญหาในเรื่องอะไรพอที่จะให้เราช่วยได้บ้างไหมคะ นอกเหนือจากถ้วยรางวัลเขาก็จะพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ซื้อสินค้าเราโดยที่เรายังไม่ได้ขายของเลยอะแต่มันเป็นในลักษณะที่ว่าเราเข้าไปช่วยเขามากกว่า เข้าไปช่วยว่ามีอะไรให้เราช่วย หรือว่าอีกอย่างนึงนะคะ ใช้โบรชัวร์ก็ได้ การใช้โบรชัวร์เนี่ยมันดูคลาสสิกมากๆนะ เมื่อก่อนอาจจะแบบดี แต่ว่าหลังๆอาจจะไม่ดี แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ การใช้คำพูดโดยการสื่อสารแบบวิธีการเขียนหรือว่าคำโฆษณาเนี่ย บางทีมันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปแล้วก็พูดตะกุกตะกักตะกุกตะกักนะคะ แต่ที่จะให้ดีที่สุดนะคะ คือคุณจะต้องมีข้อมูล แล้วก็คุณต้องมีความมั่นใจในสินค้าของคุณให้มากกว่านี้ค่ะ ถ้าคุณมีความมั่นใจในสินค้าของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็มีข้อมูลที่แบบแน่นมากๆ ยังไงยังไงนะคะ คุณก็ไปสามารถที่จะขายของให้กับลูกค้าได้ปิดการขายได้แบบง่าย ๆ แต่อย่าลืมนะคะ ไปที่ข้อแรกเลยค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีความมั่นใจ คุณไปเป็นที่ปรึกษาเขาก่อนก็ได้ ไปเป็นที่ปรึกษาลูกค้าของคุณ รับรองว่าปิดการขายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะ